วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติ
สถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อ
ณห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง
ประเทศประเคนพัดรอง
สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย
แด่พระมหาเถรา
เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานจุดเทียนธูปพร้อมทั้งประเคนพัดรอง ถวายแด่พระมหาเถรานุเถระที่เมตตาร่วมเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ปริญญาธรรม 9 ประโยค ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม กรุงเทพมหานคร เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติ เพื่ออัญเชิญประกอบพิธีประดิษฐานลูกนิมิต ผูกสีมา สถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบ 80 ปี ที่กำลังจะมาถึงในปีพุทธศักราช 2567 ประกอบด้วย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา โดยกำหนดการผูกพัทธสีมา สถาปนาอุโบสถบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย จะจัดขึ้นในวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วัดพระธรรมกายลอนดอนสหราชอาณาจักร กำหนดการผูกพัทธสีมาอุโบสถบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ในวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และวัดพระธรรมกายโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น โดยกำหนดการผูกพัทธสีมาอุโบสถบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย จะจัดขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และภายในงานบุญพิธีวันนั้น หลวงพ่อทันตาชีโว ยังได้เมตตาปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติจำนวน 3 ลูก ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพจะได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่คณะพระมหาเถระ พระเถรานุเถระที่เดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ และในการนี้พระมหาเถระ พระเถรานุเถระได้เมตตาปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติตามลำดับ ส่วนในช่วงท้ายคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญพร้อมด้วยสาธุชนได้ร่วมกันปิดแผ่นทองลูกนิมิต นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐเนื่องในวาระวันธรรมชัย 27 สิงหาคม อันเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ที่ผู้มีบุญทุกท่านได้ถือโอกาสมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในวันนั้น เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยครับ
มีความปลื้มมากครับที่ได้ รับความเมตตาจากหลวงพ่อ จะได้เมตตามอบ ลูกนิมิตมหาสมบัติ ทั้ง3ลูกให้กับทั้ง3วัดและ3ภาคพื้นใน ต่างประเทศเพื่อประกอบในพิธีประดิษฐานเป็นอุโบสถประจำ
ขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์
แต่ละทวีป ซึ่ง ความเมตตาของหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ในครั้งนี้
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 1 เจ้าวาดวัดเขียนเขียนพระรามหลวงที่เมตตา
ต้องบอกว่าเป็นความปลาบปลื้มของ ลูกๆที่อยู่ในต่างประเทศเป็นอย่างมาก
มา ปิดแผ่นทองทั้ง 3 ดวงแก้วนะครับขอกราบขอบคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาณโอกาสนี้
ด้วยความตั้งใจของลูกๆที่อยู่ในต่างประเทศ ปรารถนาที่อยากจะ ทำบุญ
ขอเสียงสาธุการขอบพระคุณหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ
เนื่องในวาระครบ 80 ปีของหลวงพ่อ
สา ธุ
ผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราเนี่ย
สา ธุสาธุ
พวกกับผมในต่างประเทศ
เอาละครับตอนนี้พวกเราก็ปิดแผ่นทองกันต่อนะครับ
โดยเฉพาะในวันนี้กับผมเป็นตัวแทนของทวีปยุโรป ก็มีความปรารถนาว่า
ดังนั้นนะครับ
อยากจะทำ
มีประเทศอะไรบ้าง
สิ่งที่เป็นอนุสรณ์ระลึกนึกถึงคุณความดีของหลวงพ่อ
อเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น
ต้องบอกว่าหลวงพ่อได้บวชในพระพุทธศาสนาและก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับ
แต่แผ่นทองเรียบร้อยนะครับก็มีจุดทิ้งเพชรพลอยแยก
ชาวโลก ทุกๆคน
กระดาษแล้วก็พลาสติก
พวกกับผม ได้อาศัยใบบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
แยกกระดาษแล้วก็ซองนะครับ อยากจะร่วมบุญแผ่นทองก็อยู่ที่ประตูทางออก
สร้างบุญสร้างบารมี ทั้งหมดทั้งปวงต้อง
ประตู 4 นะครับก็เตรียมปัจจัยไว้ได้เลยนะครับก็ร่วมบุญได้
ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในความเมตตาที่มีต่อลูกๆเสมอมา
ตามอัธยาศัย
และตลอดไปครับผม พวกกับผม
ยืนได้เลยนะครับ
ที่ได้ทำหน้าที่อยู่ในต่างประเทศ จะขอตั้งใจทำหน้าที่
เพื่อความรวดเร็ว
ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มอบหมายให้
วันนี้ให้ปิดแผ่นทองท่านละ 1 ดวง
และทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
ใช่ไหมครับท่านละ 1 ดวงเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับท่านละ1 ดวง
ให้ขจรกระจายไปปักหลัก
ดังนั้นนะครับตอนนี้
พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไว้ในต่างประเทศโดยเฉพาะใน
ขณะนี้นะครับ
ทวีปยุโรป
ปิด ที่เจดีย์นะครับมีจุดประทีปแล้วก็สวดพลังฉลองชัย
สำหรับในวันนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อพระมหาเถระทุกรูป
บูชาธรรมหลวงพ่อของพวกเรานะตอนนี้ก็ใจใสๆเนาะใจใสๆช่วงที่รออยู่ก็ใจปลื้มๆวันนี้วันดีเนาะวันธรรมชัย
ที่ได้เมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อสมโภช ลูกนิมิตมหาสมบัติทั้ง3 ลูกที่จะได้เดินทางไป
วันแห่งชัยชนะ ของหลวงพ่อของพวกเรานะครับตอนนี้ก็ขยับต่อเนื่องนะครับ
เป็น ลูกนิมิตประจำอุโบสถทั้ง 3 ทวีป
ปิดท่านละ 1 ดวง เพื่อความรวดเร็วดังนั้นใครที่เจ็บแผ่นทองแผ่นเดียวครับ
ก็อยู่ที่อเมริกาวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์
ส่วนท่านใดที่มีหลายแผ่นเอาไว้ติดมันอื่น
ที่ ทวีปยุโรปวัดพระธรรมกายลอนดอน
ถูกต้องนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ 1แผ่น1ดวงเนาะ
ที่ทวีปเอเชีย
ตอนนี้
วัดพระธรรมกายโทชิงิประเทศญี่ปุ่น
ปิดได้เลยนะครับสา
ก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระมหาเถระ
ธุ เราไม่อธิษฐานแล้วเนาะเพราะว่าเราอธิษฐานไปแล้ว
ทุกรูป
ไปถึงแผ่นทองไปถึงดวง
ด้วยความเคารพยิ่งครับผม
อยากจะกราบ
ขอบพระคุณครับคณะต่อไปเดินครับ
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ
หมดเวลานะครับหมดเวลาเพราะว่าโรยแล้วเนาะ
ที่เมตตาให้บุญใหญ่ ๆมากับลูกตลอดเวลา แม้ไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน
ออกซ้ายเลยครับ ออกซ้ายเลยคณะต่อไปเดินเลยครับเดินเลย
แต่หลวงพ่อก็อยู่ในใจพวกเราตลอดเวลานะคะ แต่ว่าหลวงพ่อก็ได้นำบุญใหญ่ให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้บุญทีเดียวจากที่จุดนี้ณวัดพระธรรมกายแห่งนี้
ไปถ่ายรูปหน้า ส่วนวันนี้เขาถ่ายรูปก่อน อ๋อท่านใดจะร่วมบุญแผ่นทอง
สามารถได้บุญ ทั่วไปถึง
ที่ประตู4นะครับ
อเมริกา ลอนดอนญี่ปุ่น
หยอดก่อนออกได้เลย
ด้วยการปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัตินี้นะคะ
ตอนนี้คณะนี้นับถอยหลังอีก5 วินาทีครับ 5 4 3
ทำให้พวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปไกลก็ได้บุญด้วยกันที่นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะเป็นวัน
ท่านใดที่ถ่ายภาพกลับหลังหันดูว่าแผ่นทองอีก 2 3 400 ชีวิต
ธรรมชัยนะคะ เป็นวันที่
ผ่านหรือเปล่า
ต้องรอค่ะ พวกเราจะเข้าคิวยาวแค่ไหนพวกเราก็รอนะคะ รอเพื่อที่จะได้ปิดทองในวันนี้เลยเป็นวันดีที่สุดอะค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
ขอให้หลวงพ่อนะสุขภาพแข็งแรงมีความสุขที่มองเห็นลูกๆได้ตั้งใจทำบุญ
หนึ่งแผ่นหนึ่งดวงเท่านั้น
ตั้งใจ
ท่านละหนึ่งแผ่น
ทำความดีเหมือนที่ท่าน
จะมีดวงไหนก็ได้แต่ให้เวลาหนึ่งแผ่น
สอนตั้งใจสอนพวกเรานะคะ พวกเราจะตั้งใจเก็บบุญรักษาบุญนี้
ท่านละหนึ่งดวงมีทุกดวงนะ
ตลอดไปค่ะ